เอ้า ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นนี่เพิ่นอาจจะเคยมีลูกมีเมียหรือว่าเป็นพ่อร้างพ่อหม้ายจั่งซี้น้องหล้า คุยได้บ่
ก็โอเค ก็โอเค คุยได้
คุยได้เนาะ บ่ติดแม่นบ่ คือน้องนี่บ่เคยมีครอบครัวเนาะ
โดย
อ่า กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวศิลัดหมู่สู่ผู้สู่คนเนาะ อ่า สิเป็น เอฟ ซี อ่า อยู่ภายในประเทศลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวศิลัดเช่นเก่าเช่นเคย อ่า มาพบมาพ้อกับบ่าวศิลัดในมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านของสาวโสดทุกคนเนาะ เป็นสาวโสดหน้าใหม่ออกมาเปิดใจครั้งแรกทุกคนมื้อนี้ก็เนาะ อ่า สำหรับสาวโสดคนนี้ก็อาจจะถูกอกถูกใจหนุ่มๆหลายๆคนนั่นแหละทุกคนเนาะ ก็มาลุ้นไปนำกันนั่นแหละเนาะว่าสาวโสดคนนี้จะมักผู้ชาย อ่า แบบใดเนาะ อายุหลายปานใดหรือว่าเป็นคนทางใดทุกคนเนาะ อ่า ถ้าหากว่าเห็นคลิปนี้แล้วมักฮักสนใจอยากทำความรู้จักก็สามารถทักทายเข้ามา อ่า ทางแอดมินได้ทุกคนเนาะ เดี๋ยวก็สิมีทางติดต่อให้นั่นแหละทุกคนเนาะ ไปเป็นจั่งใดก็กลับไปติดตาม อ่า กับสาวโสดหน้าใหม่ของเราคนนี้กันเลยทุกคน
ป้าเปิดภาพมาก็มาเห็นทางสาวโสดเพิ่นก่อนเอ้ย
จบผู้งามเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่นผู้จบผู้งามขนาดเลย ก่อนอื่นทางเราเข้าไปทักทายผู้สาวโสดก่อนอ่ะโดยสบายดีน้องล่ะ
โดยสบายด
โดยสบายดี
ี
โดยสบายดีสบายดีเนาะ
โดย
อ่าก่อนอื่นทางสาวเองก็สิขออนุญาตถามชื่อเสียงเรียงนามของทางน้องเพิ่นก่อนชื่อว่าจั่งใดน้องล่ะ
ชื่อน้องไอ
ชื่อน้องไอ้
โดย
อายุจักปี
อายุสิบแปด
อายุสิบแปดปี
แปดปี
ป้า
โดย
เป็นผู้สาวแบบว่า
จบผู้งามแท้เนาะ
ออกอวบ
นั่นแหละ
อืม
กับช่วงวันวัยหนาวๆนี่แม่นบ่
แม่น
เข้าได้เลยเดะเนาะนี่
แม่นคันยามร้อนถือว่าโอเคเลย <laughs>
<laughs> ยามร้อนก็มีพัดลมช่วยอยู่เนาะ
แม่นยามหยังก็โอเคเบิดทุกอย่างให้เนาะ
โดย นั่นแหละ โดยโดยก็แซวทางน้องเพิ่นหั้นแหละ
อืม แม่น
อือ
เราสิให้ก็เป็นอื่นจักไปว่าเราเด้ซะ
ก็แซวน้องหล้าพอได้หัวได้ยิ้มน้องหล้าเนาะ
โดย
อืม แล้วเป็นจั่งใดซั้นมื้อนี้สิออกมาเปิดใจหาคู่บ่
หาคู่หาคนลมแหน่ เพราะว่าบ่มีคนคุย
อืม
บ่มีคนลมเลย
โอ้ บ่มีสักคนเลยบ่
บ่
อืม ช่างว่าแท้ คือว่าผู้จบผู้งามคือว่าบ่มีคนโลคนลมเนาะ
โดย
แต่ในใจน้องนี่อยากลมเล่นซื่อซื่อบ่หรือว่าอยากลมแบบเป็นแบบเป็นถือเป็นฐานแบบสร้างครอบครัวไปนำกันเลยบ่ซั้น
ลมแบบ ลมแบบที่นั่นน่ะ แบบลมแบบอันนั้นหั้นนะ ลมอิหยังวะเขาเรียกหั้นนะ ลมแบบ แบบอ้ายแบบน้องแบบอันนี้หั้นนะ
อืม อยากลมแบบเป็นอ้ายเป็นน้อง บ่ได้อยากลมแบบเป็นชู้เป็นแฟนบ่
โดย
โอ้ แบบว่าอยากทำความรู้จักแบบไปมาหาสู่กันได้จั่งซี้แม่นบ่
โดย โดย
อืม โดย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  อ่า ถ้าเกิดว่าได้ลมนี่น้องสิลมคนทางใด คนลาวคนไทยหยังได้เบิดบ่
ลมได้เบิด คนลาว คนไทย คนต่างประเทศ
ลมได้หมดเนาะ อืม
ได้เบิด
โดยโดยโดย ก็ถือว่าบ่มีปัญหาเนาะ ว่าสิเป็นคนฝั่งใด
โดย
ก็เข้าใจอยู่แล้วว่าเนาะแบบภาษาไทยหยังเพิ่นเว้ามาหั้นน่ะ
โดย เข้าใจ
น้องเว้าไทยได้บ่
ได้
เว้าได้เนาะ
โดย
เวลาเพิ่นเว้ามาก็ฟังเข้าใจเนาะ
โดย
น้องเคยลงไทยอยู่บ่
เคย
โอ้ ลง ลงไปหยังไทย
ลงไปอยู่นำน้าสาว
ไปเฮ็ดงานบ่หรือว่าไปเที่ยว
ไปเที่ยว หลังสงกรานต์นี้ก็สิไป
โอ้ หลังสงกรานต์นี้สิไปอีก
โดย
ย้านว่าไปช่วงสงกรานต์แล้วบ่ไปบ่ซั้นน่ะ
หลังสงกรานต์
หลังสงกรานต์
แม่น
อืม
ถ้าไปก่อนสงกรานต์ก็สิบ่มีไผอยู่เรือนหั้นนะ
อืม
ต้องได้อยู่เรือนก่อน
โดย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  อ่า สิเป็นทางใดฝั่งใดก็แล้วแต่ทุกคนเนาะ
อืม
และอายุเด้น้องหล้า ต้องเลือกอยู่บ่อายุเท่านั้นเท่านี้หั้นนะ
อายุน่ะห้าสิบห้าหกสิบขึ้นไป
โอ้คือสิมัก
ป๊าคือจะเอาใหญ่แท้น้องล่ะ
<laughs>
คือสิมักรุ่นใหญ่แท้
เป็นแนวใดในความส่วนตัวน้องหล้า
อืม
คือว่าอายุห้าหกสิบขึ้นไป
แบบคุยกันแบบอ้ายแบบน้องหั้นนะ
อืม รักแพง ฮ้วย อายุห้าหกสิบบางคนนี่ก็แบบรุ่นลูกรุ่นหลานเดะเนาะ ส่ำเมื่อยเนาะ
แม่น
โดย
อืม ถ้าเกิดว่าแบบเพิ่นรักแพงแบบพ่อแบบลูกนี่ก็ได้อยู่แม่นบ่ ได้บ่
ได้
ได้เนาะ อืม อย่างเช่นเนี่ยสามสิบสี่สิบเดะซั้นน้องหล้า
สามสิบสี่สิบแล้วก็แบบคุยแบบอ้ายแบบน้องหั้นนะ คือกันหั้น
นั่นแหละ ได้แม่นบ่
แบบอ้ายแบบน้องได้
อืม นั่นแหละ
อ้อเป็นชู้เป็นแฟนบ่อยากได้ชู้เป็นแฟนมาซั่นน้องล่ะคืออยากเป็นแต่อ้ายกับน้องแท้
บ่อยากได้ผู้บ่าวบ่อยากได้คนรักบ่ซั้น
เออ ก็ได้ว่าเปิดใจหาผู้บ่าวบ่อยากได้ซะบ่อยากได้แต่อ้ายฮักบ่
อยากได้อ้ายรักหั้นนะ
เป็นแนวใดคืออยากว่าอยากได้อ้ายรักน้องหล้าในความส่วนตัวน้อง
เป็นแบบ แบบอ้ายแบบน้องแบบดีได๋สำหรับเรา
ดี ดีแบบใด อ่ะ ลอง ลองยกตัวอย่างมาเบิ่งเป็นแนวใด
อืม
แบบว่า แบบเลาเข้าใจง่ายหั้นนะ แบบอ้ายแบบน้อง แบบเข้าใจกันง่าย แบบคุยกันแบบก็ ก็คือแบบปกตินี่แหละ
อืม
แม่นหยังข้อยน้องเมย์
สไตล์แบบว่าคุยแบบสบายสบายแม่นบ่
อ
แม่น
บ่ต้องมีการหึงหวงกันเนาะ
า
อ่า ก็บ่ต้องมีข้อห้ามโน้นห้ามนี้แม่นบ่ในความคิดน้องนี่
แม่น แม่น
ถ้าว่าเป็นชู้เป็นแฟนนี่
อืม
อ่า สิขอแบบนี้ได้บ่ อ่า เพิ่นก็เกิดอาการหึงหวงแหล้วเนาะ อ่า ก็หึงหวงแล้วก็สิมีการแบบร้ายกันผิดกันจั่งซี้หั้นนะ
อืม
อืม น้องมักแบบว่าสบายสบายเนาะ เออ แบบว่าไผอยากไปไสก็ไป แบบว่าเรานี่เป็นพี่เป็นน้องกัน
โดย
อืม แต่ในใจก็บ่อยากคิดสิมีแฟนอยู่บ่สำหรับตัวน้อง
บ่
บ่อยากคิดบ่อยากมีเลย
โดย
ฮ้วย จั่งใดสิได้ผัวนำหมู่ซั้นน่ะ <laughs>
อืมเนาะ
หรือยัง หรือยังบ่ฮอดวัยนั้นบ่น้องหล้า
หือ
ยังบ่ฮอดวัยที่จะมีคู่บ่
โดย
อืม อายุจักปีน้องจั่งกะว่า เออ ตัวเองจะสิมีความรักกับแบบ แบบบ่าวสาวนี่นะ
ประมาณ สิบ สิบเก้าหรือซาวนี่แหละ
สิบเก้าหรือว่าซาวจั่งสิพร้อมว่าเออหาสู่หาแฟนเนาะ
โดย
อืม
เด็กน้อยก็ทีหลัง
อื
อ่าโดยโดยอ่าให้ความสัมพันธ์แบบอ้ายรักเนาะ
ม อืม
และถ้าเกิดว่าแบบน้องนี่ได้คุยกับเพิ่นมาอ่าสักระยะหนึ่งเนาะแต่แบบว่าความสัมพันธ์ทางฝ่ายชายซี้เนาะเออเพิ่นมีความรู้สึกต่อน้องว่ามักรักน้องและอยากได้น้องเป็นชู้เป็นแฟนนี่เดะซะน้องหล้า
อืม
ก็คบ
ก็คบได้แม่นบ่ก็ได้เนาะ
โดย โดย
อืมแสดงว่าในตัวน้องนี่อยากเริ่มต้นด้วยความแบบสัมพันธ์แบบอ่าคนรู้จักหรือว่าแบบอ้ายแบบน้องก่อนแม่นบ่นี่นะ
โดย โดย
อื
จั่งเลื่อนสถานะเป็นชู้เป็นแฟนแบบนี้หั้นนะเนาะ
ม โดยโดยโดยโอ้
โดย
อืม
เอิ้นว่าจั่งใดค่อยเป็นค่อยไป
โดยค่อยเป็นค่อยไปไปก่อน
เนาะ อ่าคุยเหมือนอ่าแบบอ้ายรักบางทีแบบน้องบ่เจอเอออ้ายรักผู้นี้คือว่านิสัยดีมารยาทดีการกระทำดีจั่งซี้เนาะ
โดย
อืม
บางทีน้องก็อาจจะมีความรู้สึกว่ามักรักก็อยากได้มาเป็นชู้เป็นแฟนก็มีแม่นบ่
โดย
อืมโดยโดยโดยอ่ะก็ตามนั้นแหละทุกคนเนาะก็บ่ได้แม่นว่าสิเน้นแต่ว่าอ้ายรักอ้ายรักอย่างเดียวเนาะก็คือเริ่มต้นจากคำว่าอ้ายรักก่อนหั้นแหละเพิ่นก็ได้
อืม
โดย
อืมเรื่องชู้เรื่องแฟนนี่ก็ต้องแน่นอนเนาะ <laughs> วัยเรานี่ก็คือสิเป็นไปบ่ได้ดอกที่จะบ่มีความรักนี่เนาะ
โดย
อืมอือๆอ่ะถ้าเกิดว่าเพิ่นนี่เห็นคลิปน้องเว้าแบบนี้แล้วนะเพิ่นอาจจะถูกอกถูกใจแหละเพิ่นอยากทำความรู้จักจั่งซี้นะเออแบบว่าอยากมาหามาเยี่ยมมายามเด้น้องหล้าสิให้เพิ่นมาอยู่บ่
มาได้ มาเล่นได้
มาได้แม่นบ่ ยินดีเนาะอื
โดย
มอือๆๆๆถ้าเกิดเพิ่นชวนไปเที่ยวบ้านเพิ่นเดะไปบ่
ก็ไปได้อยู่
ไปได้อยู่เนาะอืมบ่ได้ติดธุระหยังแม่นบ่แม่นบ่โดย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 อ่าโอเคทุกคนเนาะก็ถือว่าบ่มีปัญหาเนาะสำหรับอ่าน้องไอเพิ่นอ่าการเปิดใจในครั้งนี้ก็อยากให้เพิ่นเจอคนที่เพิ่นมักหั้นแหละอ่ะอยากถามจั่งซี้ซะเนาะแบบทางน้องนี่มักคนแบบใดซะเอ้าว่าตรงซะ
บ่ มักเป็นแบบคนที่แบบ ความแบบว่านิสัยดีแล้วก็แบบว่าโอ้ลมง่ายหั้นนะ
นิสัยดีแต่เพิ่นบ่มีเงินใช่น้องล่ะมักบ่
ฮ้วยนิสัยดีบ่มีเงินก็ว่าจักสิกินอยู่ได้เนาะล่ะเนาะเอ
<laughs> เอานิสัยดีได้ซะเรามักความดี
อ มีหยังแหน่มีหยังนอกจากนิสัยดีนี่มีหยังแหน่สำหรับตัวน้องอะ
แบบว่า แบบว่าอิหยังแบบหลายอย่างหั้นนะ
หลายอย่าง
หลายอย่างเว้า
มันเว้า
ชื่อ
ให้มาเบิ่ง
บ่ออก
ชื่อออกบ่ได้บ่ชื่อออกบ่ได้บ่หรือว่าแนวใด
แบบว่าคนที่แบบ แบบว่าบ่ห้ามเราเวลาเราไปหลิ้นไสไปไสมาไสหั้นนะ แบบว่าตามใจเราเบิดทุกอย่างหั้นนะ
โอ
อืม
เรามักคนแบบนี้ตามใจเราเบิดทุกอย่าง
้
แล้วก็แบบบ่ห้ามเราเวลาเราไปหลิ้นไสหั้นนะ แบบไปอยู่แต่ว่าหากโดนโดนไปเทื่อหั้นนะ
โดยโดย
ไปหลิ้นก็คือแบบว่าก็คือก็ส่วนใหญ่เราก็บ่ได้ไปดอก
โดยโดยโดย อือๆๆ
ก็มีแต่ไปเล่นบางเทื่อหั้นนะ
คือมัก มักคนแบบนี้บ่มักคนแบบเจ้ากี้เจ้าการจู้จี้จุกจิกไปไสมาหั้นต้องคอยรายงานทุกตลอดเวลาแม่นบ่
โดย แม่น
อ่าและสิถามน้องคืนถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นคิดเดียวกับน้องอันนี้ซะแบบเพิ่นอยากไปก็บ่ให้น้องห้ามจั่งซี้เดะซะเอ้าน้องสิว่าแนวใดน้องบ่ห้ามบ่
ก็บ่ห้ามเดะ
มั่นใจบ่ แบบว่าเอออ้ายสิขอไปหลิ้นนำหมู่บ่หรืออ้ายขอไปกินเบียร์นำหมู่เด้อจั่งซี้นะน้องสิว่าแนวใดอะ
อืมผู้สาวบ่เต็มโต๊ะอยู่เนาะ
เออ
ก็บ่ได้เป็นหยังใดก็
<laughs> บ่
บ่เป็นหยังก็ก็เราก็ไปหั้นนะ
อืมก็ให้ไปจั่งซี้บ่
เดี๋ยวเราก็ไปหลิ้นแม่น อื้อ
โอ้ มั่นใจเนาะ
โดย
อย่าบอกนะเฮ็ดว่าอ้ายเฮ็ดได้น้องเฮ็ดได้ว่าอย่าได้นะเฮ้ย
อา <laughs> แก้กันไปแก้กันมาก็บ่จบจักเทื่อแหล้วเนาะ
อืม แม่น
โดยโดยอะก็คือว่าหั้นแหละเรา เรามักแบบนี้เนาะเราก็ต้องเปิดใจให้ทางเพิ่นคือกัน
โดย
เออ เพิ่นก็อาจจะมักคือเราก็มีหั้นนะ
แม่น ถ้าแบบว่าเราเริ่มคุยกันแรกแรกก็สิแบบคุยกันไปก่อนหั้นนะ ก่อนที่สิได้เป็นแบบแฟนอิหยังประมาณนั้นหั้นนะ
โดยโดยโดย
คุยกันแบบประมาณจักอาทิตย์สองอาทิตย์แบบเบิ่งกันก่อนหั้นนะ
อื ม ในระยะอันที่สองอาทิตย์นี้แม่นบ่
โดย
ก็น่าสิจะเออรู้อกรู้ใจกันแล้วเนาะ
โดย
ถ้าได้คุยกันทุกมื้อทุกมื้อเนาะ
โดย
หมายความมื้อหนึ่งคุยกันนำเทื่อนี่ก็ปานบ่ไหวแล้วน้องหล้าเนาะ
รู้จักกันบ่
โดยโดยโดย เอ้าถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นนี่เพิ่นอาจจะเคยมีลูกมีเมียหรือว่าเป็นพ่อร้างพ่อหม้ายจั่งซี้น้องหล้า คุยได้บ่
ก็โอเค ก็โอเคคุยได้
คุยได้เนาะ บ่ติดแม่นบ่
โดย
คือน้องนี่บ่เคยมีครอบครัวเนาะ
บ่ โดย
อ่า แต่ว่าน้องก็บ่มีปัญหาเนาะในส่วนนี้
โดย โดย
โอ้
บ่มีปัญหาอิหยังคุยได้
โดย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 
บ่มีปัญหาหยังพร้อมคุยได้เสมอเนาะ
โดย
เออขอเพียงแต่ฝ่ายชายฝ่ายชายเพิ่นเอ่อเว้านำ
โดย
<laughs> ข้อมูลการติดต่อซะน้องหล้าน้องหล้ามีหยังแหน่สิไปแจกหนุ่มๆเพิ่น
WhatsApp
LINE เจ้ามีบ่
บ่มี เราบ่ได้ตั้ง
บ่มี LINE
อ้าวสิเอามีแต่
มีแต่ WhatsApp
WhatsApp อย่างเดียว
โดย
อืม
เพราะว่าเราตั้งแล้วซุนั้นแหละมันโดนปิด ปิดเองหมดเลย <laughs> มันเลยก็ตั้งบ่ได้
อืม
เลยก็ตั้งแต่ WhatsApp
โดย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 
เบอร์โทรเดะมีบ่เบอร์โทรเอ้า
มี
โทรเข้าออกได้บ่
ได้
เพราะว่าส่วนหลายหลักหลักมันจะมี LINE แม่น LINE เด้อส่วนหลายเด้อ การหาคนคุยหาคนลมส่วนหลาย เฟซเดะบ่มีบ่น้องหล้า
เฟซน่ะก็มี
แจกได้บ่เฟซน่ะ
เฟซน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวบัดแล้วก็สิแจกให้ดอก <laughs>
อืม
อ่าน้องหล้าเอื้อยอยากถามแหน่ถ้าน้องหล้ามักผู้บ่าวนี่ในอาชีพรูปแบบหยังน้องหล้าในอาชีพหยังแบบนี้หั้นน่ะหน้าที่การงานของเพิ่นนี่มักแบบใด
แบบว่า เป็นที่แบบคนแบบ ไปแบบเฮ็ดงานเฮ็ดงานอิหยังประมาณนี้หั้นนะ เฮ็ดงาน
หึ
มักงานแบบใด มักเฮ็ดงานหยัง
แบบพวกก่อสงก่อสร้างหั้นเดะ
พวกนี้ก็ได้แม่นบ่เพราะว่าส่วนหลายเขาเจ้ามักหยัง
โดย
หนึ่งนี่ราชการเนาะ ตำรวจหรือว่าทหารเนาะ
เออ
เออหรือว่า
แต่เรามักก่อสร้าง
หรือว่าเออเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองบ่จั่งซี้นะ
โดย
ก็คือว่าความฝันเราส่ำนี้เนาะ
แม่น
เราก็บ่อยากคิดว่าเออคิดสูงเกินฝันเกินเนาะ
แม่น
อ่า ฝันสูงหลายตกลงมาเจ็บเดะน้องหล้าเอ้ย
แม่น
เออ เราต้องเฮ็ดส่ำนี้ก่อน บ่แน่อนาคตเราเนาะ เว้าเรื่องบุญวาสนาตัวเองน้องหล้าเนาะ
โดย
แม่น
เออ
ค่ะ
นั่นแหละ
ฟันตกลงมาเจ็บบ่หัวสิไหลหัวคัก
เอ้า เคยมีหลายคนเนาะฝันแบบเอออยากได้แบบสูงสูงซี้นะ สุดท้ายไปบ่ฮอดมาจั่งใด เจ็บช้ำน้ำใจตัวเองบัดนี้หั้นนะ
อืม บินปีกเฮามันยังปีกเฮายังอ่อนเด้ปีกเฮาบ่แข็งแบบนี้
นั่นแหละ ก็คือที่น้องออกมาเว้า เออ ในการคุยแบบเออค่อยเป็นค่อยไปหั้นแหละเนาะ
โดย
แม่น
อืม มันก็รวมมากับกันเฉลี่ยกันหั้นแหละ
แม่น
โดย
อือๆๆ อยู่เรือนอยู่ชานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังซุมื้อนี้นะ
อยู่เรือน อยู่เรือนกับพ่อตู้
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังซั้นน้องหล่ะ
เราบ่ได้เฮ็ด เพราะว่าเฝ้าเรือนบ่มีไผอยู่เรือนเดะ เวลาพ่อเฒ่าเลาไปเพิ่นก็แยง
อ๋อ
โดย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  เจ้าเป็นคนเลี้ยงพ่อเฒ่า
โดย
คนเดียวเลย อืม เวียกงานเรือนชานนี่เฮ็ดเป็นเบิดบ่
ของกับข้าวนี่เราก็เฮ็ดเป็นแต่บางอย่าง บางอย่างเราก็เฮ็ดบ่เป็น
อื
เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดได้ซื้อมาแล้วถิ้ม
ม
แต่พวกหมูนี่เราก็สิผัดหั้นนะ
โอ้
อืมคันเป็นประเภทหมูหยังนี่สิผัดเอา
ก็ ก็คือความหมายว่าเฮ็ดได้ตามที่แบบเราถนัดเนาะ เออเฮ็ดได้ของที่เราเป็นหั้นแหละ
อืม โยไป
โดย
บ่แม่นสิมาเฮ็ดบ่เป็นแล้วสิถิ้มเนาะ
เฮ็ดคือ
เฮ็ดเมนูอื่นเนาะ <laughs> เฮ็ดเมนูที่เราเป็นหั้นแหละน้องหล้าเนาะ
โยยันว่ายันยันว่า
<laughs> โย อ่า อย่างเช่นเนาะ ซื้อหมูซื้อไก่มาก็มันผัดได้อยู่แล้วน้องหล้าเนาะ
โดย
พวกนี้มันผัดได้เบิด
บ่อยากกินผัดเลยจ้ะ
อืม
เมื่อยแต่กินเลย
<laughs> สร้างว่า โดยโดยโดย
หยอกทางนอกเลยหัวน้องละเอ้ยเป็นบ้า
มีสัตว์เลี้ยงบ่อยู่เรือน
มีอยู่
พวกเป็ดพวกไก่พวกงัวนี่มีบ่
มี
ยันมีกับกี้
โอ้ ย้านว่าเลี้ยงขี้เกียจก็เว้าบ่ได้เดะหมา
บ่ได้เลี้ยงจ้ะ มันมาเอง
อืม
เออ
เป็นของน้องเองบ่
โดย
โดยโดย ความฝันของน้องถ้าอยากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งน้องอยากมีหยัง
ความฝันนะ ความฝันของน้องหั้นเด้อ บ่หลาย
บ่หลาย
โดย
แต่ว่ายิ่งใหญ่อลังการบ่
น้องอยากมีดินของเป็นตัวเอง
อื ม
เออ
มีบ้านของเป็นตัวเองหั้นนะ แค่นี้แหละ บ่อยากนะ
แบบผู้เอื่อยเลยน้องหล่ะความฝันนี่
โดย
ขอหยังบ่หลายดอก ขอแค่นี้แหละ
แต่แต่ว่าในส่วนนี้นี่ อ่า อาจจะได้ อาจจะเป็นของผู้ชายเพิ่นมีให้น้องจั่งซี้นะ และเพิ่นอยากได้น้องนี่แบบไปอยู่นำเพิ่นเป็นลูกเป็นเมียจั่งซี้ แต่เพิ่นมีดินมีเรือนหยังให้เรียบร้อยนี่นะ น้องหล้าสิว่าแนวใดเอ้า
โดย สิไปนำเพิ่นบ่
โอเค โอเค
โอเคแม่นบ่
โดย
มั่นใจแม่นบ่
ไปได้
โดย
อืม แบบเออมาอยู่นำอ้ายเนาะ อ้ายมีนี่ที่ดินนี่เรือนชานนี่สร้างให้เป็นหลังจั่งซี้นะ อยู่นำกันจั่งซี้ใด
โดย
อ่า อยู่สร้างสานำกันจั่งซี้นะ
โดย
โอเคเนาะ
โดย
อ่า บางทีแบบหนุ่มโสดเพิ่นก็ อ่า หา หาคู่ก็มี เพิ่นก็อยู่คนเดียวบางคนก็เนาะ ก็มีหลายคนแหละ
แม่น
บ่แม่นบางคนดอกมีหลายคน
โดย
แม่น
เอออ้ายอยู่คนเดียวอยากมีเมียลาวจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะเพิ่นว่า อ่า
โดย
ก็เลยอยากถามเบิ่งเพื่อความมั่นใจหั้นแหละเนาะ
แม่น
โดย
อือๆ อ่ะ เป็นจั่งใดก็แล้วแต่เนาะ ก็มีว่าติดตามไปนำกันหั้นแหละว่าน้องเพิ่นนี่จะได้คนทางใดฝั่งใดเนาะ
โดย
เออ อ้ายรักหรือว่าคนรักหั้นแหละ
โดย
อ่า เริ่มต้นจากศูนย์มาเป็นหนึ่งหั้นแหละอิหยังก็เนาะ
โดย
โดยโดยโดย อ่า คือสิบ่มีหยังหลายแล้วบัดนี้น้องหล้าเนาะ
โดย โดย
ทางเราก็สิได้จบคลิปไว้พ้อกันในมื้อหน้าสิมาอัปเดตข่าวสารใหม่
โดย
อืม
ว่าทางน้องเพิ่นสิได้เนื้อคู่อายุ ตามต้องการบ่เนาะ โดยทางมื้อนี้ก็จะได้ขอตัวก่อนน้องหล้าเนาะ โดย อะ สบายด
สบายีดี
โดยสบายดี